ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับวันนี้ก็มาคุยกันนะครับมาเว้ากันนะครับในเรื่องของการ ดีดพิณครับ การดีดพิณ ก็เพิ่มเติมครับสำหรับผู้ที่ ฝึกหัดนะครับฝึกหัดในการดีดพิณครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพิณโป่งครับพิณโป่งเข้ากับมาฟังเสียงพิณโป่งนะครับ อาจจะ ในคลิปที่แล้วอาจจะบอกไปแล้วนะครับแต่ว่าก็อยากมาทวนอีกนะครับอาจจะมาทวน นะครับเรื่องของการดีดพิณนะครับเบื้องต้นนะครับ เพิ่มอีกค่าที่ว่าบ่เข้าใจนะครับบ่เข้าใจ ก็ เบิ่งเพิ่มในหลายคลิปนะครับมันก็จะเข้าใจนะครับ เอาเริ่มต้นอีกเทื่อครับอีกเทื่อตอนนี้นะครับ อันนี้ก็พิณโป่งครับเสียงพิณโป่งก็เวลาตั้งสายจับขึ้นมาเลยนี่ครับ จับมาแล้วนี่ครับเขาก็ต้องมาเบิ่งก่อนว่า มาดีดเบิ่งก่อนว่าเสียงมันถูกบ่ สายหนึ่งครับ สายสองก็สิเป็น สายสามก็สิเป็น ถ้า3 2 1ก็สิเป็น มีลาลามี มีมีลามี มีลามี มี ลามีมี ลามีนี่ครับ เฮาก็ต้องมี การสังเกตนะครับสังเกตเสียงโดยเอาหูฟังนี่ครับว่าเสียงมันได้หรือไปครับมันได้หรือไปเฮาต้องฟังให้ออกครับ นี่ครับอันนี้2สายรวบกันครับดีด2สาย พร้อมกันสาย1กับสาย2มันก็สิเป็นแบบ ถ้าฟังแล้วมันก็สิเป็นแบบก้อมๆเขาเอิ้นว่าก้อมกันมันก้อมกันแล้วครับ นี่ ก้อมกัน ถ้าทั้ง3สายล่ะ นี่ครับเสียงมันก็สิก้อมกันเราต้องฟังให้มันออกนะครับ ถ้าฟังบ่ออกก็สิมีวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องใช้ตัววัด นะครับวัดเสียงนะครับ วัด ว่าสายหนึ่งนี่มันอยู่โน้ตไหนนะครับตัวนั้น แต่ว่าก็เอาว่าเราฟังเป็นดีกว่าครับจะดีกว่า กับ เครื่องตั้งนี่นะครับเราฟังว่ามันเล่นแล้วเสียงมันก้อมกันบ่เสียงมันเพี้ยนบ่กันมันเพี้ยนมันสิเป็น นี่ครับ อันนี้คือเสียงมันเพี้ยนครับ เราก็ต้อง รู้ว่าเราเทียบกับสายใดนี่ครับ ตอนนี้เราเทียบกับสายหนึ่งอยู่เราต้องสายสองมันเพี้ยน นี่ครับ อันนี้คือเบื้องต้นเลยครับนี่ เวลาเราต้องจับพิณมาแล้วเราต้องดีดให้ฟังให้มันออกนะครับ อันนี้คือดีดลงอย่างเดียวครับนี่ ที่นี่ถ้าเกิดว่าเราอยากหัด นี่ครับเวลาดีด เท่ากับ เราต้องตั้งพิณให้มันได้ตั้งพิณให้มันอยู่ นะครับ ตรงนี้มาใส่กับ หน้าอกนี่ครับ นี่พิณตรงนี้แนบใส่หน้าอก ท่อนแขนเราก็ทับไว้กดไว้ มือเราก็มาดีดอันนี้คือมันบ่มีสายสะพายครับสายสะพาย บ่มี เราก็ต้องใช้วิธีนี้มือเราก็บ่ต้องได้ประคองข้อพิณเลยครับ แล้วเราก็สิถนัด ในการเล่น ทีนี้เราจะฝึกจั่งใดครับฝึกจั่งใดต่อเวลาฝึกให้มันง่ายๆก็คือ สายเทิงๆนี่ครับสายข้างบนนี่ครับ มันสิเป็นเสียงมีครับ แล้วต่อมานี่ครับ สาย3สาย3ก็สิดีดตั้งแต่ สิได้เล่นตั้งแต่ตรงนี้ครับ สาย3สิเล่นแต่ตรงนี้ครับส่วนมากครับ นี่ อันนี้ซ่อนครับ มีซอนมีซอนกับสายเป่ามี ซอน ต่อไปลา ลาลาลาคือสาย2ครับสาย2ลา ที โด เร มีคือสายหนึ่งครับสายหนึ่งมี ฟา ซอน ลา ทีโด นี่ครับ ส่วนมากเขาก็จะเล่นได้สายหนึ่งครับนี่ สายหนึ่งเล่นลงมาเบิด ทุกเฟสนะครับทุกเฟส เล่นลงมาเบิดเลยครับ ส่วนสาย2ก็สิได้เล่นแต่ นี่ครับสายเป่าก็คือลา ลาทีโดเรลาทีโดเร อยู่ประมาณนี้นะครับ ลาทีโดเรมี อย่างเงี้ยครับ ส่วน สาย3จะได้กดจะได้เล่นแต่ตรงนี้ครับเวลากดตรงนี้ก็สลับ นี่ครับ ต่อไปขั้นต่อไปครับ หลังจากที่ เฮาเฮ็ด รู้จักตำแหน่งที่เฮาสิเล่นแล้วนี่ครับ นี่ สายหนึ่งนี่ลงมาถึง นี่เลยครับ เฟสสุดท้ายครับ ครับ นี่คือดีดลงอย่างเดียว มานี่ถ้าเกิดว่า ผู้ใดบ่ทัน บ่อยาก ใจร้อนอยากจะเล่น การเล่นได้เลยครับเล่นแบบคล้ายๆกับว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะลำเพลินโบราณครับ แต่ว่าลำเพลินโบราณนี่เฮาเอาขึ้นสาย3ขึ้นไปอีก เสียงเดียวกันกับสาย2นี่ครับ ดีดเลยครับ ดีดลง ดีดขึ้นดีดลงเลยครับ นี่มือที่จับปีกเข้าต้องให้มันอ่อนๆครับ อย่าเฮ็ดให้ปีกมันแบบ คล้ายๆกับว่าดีดแล้วมันแข็งขึ้นมาเลย คือให้มัน ตอนดีดขึ้นเท่ากับจั่งซี้ตอนลงก็จั่งซี้ให้มันถือแบบเสมอๆกันครับ ทั้ง3สาย แล้วคราวนี้เฮานับนี่เลยครับนี่ ดีดแต่นี่แหละครับตรงนี้แหละครับฟังครับมันนี่2สายพร้อมกันครับ นี่ครับ ดีดลงครับ แต่ว่าต้องยกขึ้นนะครับสลับกัน ว่าแม่นกดแช่ไว้ ดีดลง นี่ครับ เป็นคล้ายๆครับลำเพลินโบราณครับหรือเฮาสิเอิ้นว่า แก้วหน้าม้าก็ได้ครับแก้วหน้าม้าผู้เฒ่ามักสิเอิ้นว่า แก้วหน้าม้าครับลายแก้วหน้าม้า นี่ครับเวลาดีดไปเราก็ต้องฟังว่าเสียงมันกล่อมกันบ่ถ้ามันบ่กล่อมกันนี่ ก็เราก็สิเอิ้นว่ามันเพี้ยนครับมันเพี้ยน คันภาษาเราแต่กี้มันก็สิว่าโอ้ส้มมันส้มบ่รึอิหยังนี่ล่ะครับประมาณนี้ล่ะ นี่มันบ่กล่อมกันเราก็ต้องมาตึงสายใหม่นะครับแต่ว่า สายบางทีมันก็ สิหย่อนมันสิยานเองนะครับเวลาเราดีดไปนะครับทีนี้การดีดนี่ครับ นี่ครับ นี่คือฝึกหัดดีดครับใส่ข้อมือใส่ข้อมือครับนี่เฮ็ดให้เบิ่งช้าๆใส่ข้อมือ นี่ครับปีกเข้ากับบ่ได้จับมันแน่นนี่ครับบ่ได้จับมันแน่น แต่ว่าบ่ให้มันหลุด ครับ นี่แหละครับฝึกเท่านี้แหละครับฝึกเท่านี้ก่อนครับบ่ได้อยากเล่นเป็นครับเล่นเป็นเร็วๆเนี่ยดีดเลย เดิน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  นี่ครับ นี่ครับให้ซาๆให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้คือเป็นลายลำเพลินโบราณครับลำเพลินโบราณหรือเฮาสิเอิ้นว่าลายแก้วหน้าม้าครับแก้วหน้าม้า นี่สำหรับผู้ที่แบบอยากหัดข้อมือนะครับนี่คือดีดรวบกันทั้ง3สายเลยครับ ตั้งสายแบบนี้ครับ ส่วนไอ้ที่สอนที่แรกคลิปแรก อันนี้คือแบบเฮาเล่นลายแบบตัวโน้ต ทีละตัวนะครับ มันก็สิมีความม่วนต่างกันนะครับอันแบบนี้เขาเอิ้นว่าลำแบบโยนๆ มันสิโยนได้ก็คือเวลาเฮาดีดนี่ มีดีดแห้งดีดคอยเด้ครับ ดีดแห้งดีดคอยดีดแห้งดีดคอยดีดเร็วดีดช้า ดีดขึ้นดีดลงนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับเฮาต้องฟังให้ชัดเจนนะครับ ถ้าสมมติว่าเฮาสิเปรียบเทียบกับตัวโน้ต สากลนี่ก็จั่งซี้ก็คือ ทีละตัวทีละตัว แต่ถ้ามันเป็นตัวขะเบ็ดเป็นตัวดำตัวขาวหรือหยังเขานะครับ เฮาก็ต้องได้เพิ่มการ ดีดขึ้นดีดลงมันถึงจะทัน นี่แหละครับคือเทคนิคนะครับเทคนิคในการหัด นะครับในการฝึกนะครับ ฝึกไปฟังไปนะครับโดยมากเขาจะใช้ ประสาท หูในการ ฟังเสียงนะครับฟังรายละเอียดของลาย ให้หลายกว่านะครับ เนี่ยนะครับผู้สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่นะครับก็อย่าฟ้าวใจร้อนครับใจเย็นๆเป็นซุคนครับเป็นซุคน แต่ว่าคันบ่ดีดเลยบ่เป็นเด้ นะครับคันบ่ดีดเลยก็บ่เป็นนะครับ นี่ครับ หลังจากเฮาเป็นตัวนี้แล้วคล่องแล้วเฮาจั่ง นี่ครับ เฮาก็มาหัดทีละท่อนทีละท่อน หม่องนี้บ่ได้ติ เฮาก็มาย้ำตรงนี้ นี่แหละครับ ก็เอามาฝากนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ดีดพิณนะครับ ก็ให้เบิ่งนะครับ ให้ติดตามนะครับ ก็สิมีคลิปต่อไปนะครับ ก็สิมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ ครับ ก็ฝากนะครับ ช่องนะครับ กดติดตามนะครับ ให้แน่นะครับ เบิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ